มองขึ้นบนค่ะกรอกตาขึ้นบน มองตรง มีปัญหาอะไรไหมคะ
มันเหมือนในลูกตาเนี่ยบางทีมันคัน มันคันจากเปลือกตาเนี่ยแล้วมันเกา มันเกาก็ไม่หาย มันคันคัน
คันๆที่เปลือกตานะคะข้างไหนรู้สึกว่าเป็นมากกว่ากันไหม
อืมเหมือน มันบางทีอะบางทีก็ข้างนี้มากบางทีก็ข้างนี้มาก มันมันเป็นเหมือนกันเนี่ย ตรงเนี้ย เวลานั้นจะต้องเอาเอาเอาเล็บแข็ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้ทำอะไรคะ
มันตามันมีอาการคันของเปลือกตา
อ๋อ คันเปลือกตาสองข้างหรือข้างเดียว
อืมสองข้างแล้วก็มี
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
มัน ก็เป็นเดือนเดือนแล้วนะแล้วมันมีแบบว่าเหมือนคันหัวตาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไอ้ตรง
อืม
ตรงเหมือนกับไอ้ตรงขนตามันคันคัน
อืมป้าสวยมีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีความดันอย่างเดียว
ความดันอย่างเดียว ตอนนี้พอกได้กี่นาทีแล้วคะ
อืมไม่รู้สิสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
พอก จะครึ่งชั่วโมง ตอนทำนี้รู้สึกยังไงบ้างอะตอนที่กำลังวางแผนยา
ก็ตอนทำนะมันตอนแรกมันเย็นเหมือนเย็นเย็นเหมือนน้ำแข็งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบว่า พอสักพักมันเหมือนกับมีน้ำมันไหลลงตา
อืม
อืม
รู้สึกน้ำมันไหลเข้าลูกตาเหรอ
มันมันเหมือนวบวาบลงตา
อืม
มันเหมือนมันเหมือนน้ำไหลเข้าตาแต่มันไม่ใช่อะ แล้วก็
อืม
พอสักพักมันจะคัน คัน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 
คันรอบตาหรือว่าคันแผ่น
คันรอบๆที่นั่นเนี่ย
อ๋อ
คันรอบๆแบบเหมือนเนี่ยที่ไอ้ที่เขาพอกไว้อะมันคัน พอสักพักหนึ่งเข้ามา นั่นเข้าก็มันก็ เย็นเย็นสบายสบาย
ตอนแรกป้าเสือบอกว่าคันที่เปลือกตาทั้งหมดแล้วก็ลดลงมาคันแค่ตรงหัวตา
อืม
โอเค เดี๋ยวรอดูตอนพอกเสร็จเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกป่ะ
อืม แรก
ตอนพ่อมีอาการคันเนาะแล้วหลังพ่อ
อืมไม่คันตอนนี้ยังไม่คัน
ตาสว่างขึ้นบ้างไหมคะ
อืมก็แลว่าดีขึ้นนะ